ดึงติ้วเลยพี่น้อง กะปอม จะมากับมือพี่น้องเอ้ย
ทุกคนเลย นี่สาวสาเพิ่นเอามามื้อค่ำนี่ มันไปเซอร์เบสแล้วก็ได้มาทุกคนเอ้ย
เบ็ดแล้วก็
มันเป็นกระถางบ่
เห็นเต็มตานี่
กระถาง ผักน้ำมันมุนมงทุกคนเลย ก็เอาไปโค่โค่ให้มันสุกก็เอามาลาบนะ เอามาก้อยนะ ปลานี่ทุกคน พดละ พดแห้ง เดี๋ยวคือสิสุกแล้วทุกคนเอ้ย จักหน่อยเฮายังสิได้ปรุง
ในมือสั่นอย่าเข้า <laughs> นะ
นี่ปลานิล เห็นแล้วชอด
เอามาทุกคน
คำใหญ่แล้ว เออ นั่นละ
เอากระถางก็ได้บ่
แซ่บได้มัน
ได้ มันเทศประมาณ
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ตามนะคะ ส้มสบายดียามแลงๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ยามแลงๆ มื้อนี้สองสิพาพี่พาน้องไปหากินอีกทุกคนเลย มื้อนี้จะสอนสิพาทุกคนไปหาของกะปอมตามป่าเลยทุกคนเลย เพราะว่าสาวสาเพิ่นเอานะ กะปอมคือสิมีหลายเพิ่นเอา เพิ่นสิพาไปหาของ ไปหาของกะปอมนะทุกคน หาของแถวป่าในส่วนกับบ่าวาดกับข้าวบ่าวสอนกะไปหาลัดแลงทุกคนเอ้ย ทางบ่าวทำเพิ่นไปหาเสื้อหมองคือเก่าทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวติดตามนะ รอลุ้นไปนำเดียวเนาะ ว่าของกะปอมมื้อนี้มันสิได้หรือบ่นะ สาวสาย่างไปก่อนแล้วทุกคนเอ้ย เพิ่นเฮ็ดไม้ของกะปอมแล้ว แล้วก็เพิ่นย่างไปก่อนนะ เพิ่นเฮาจะสอนถือของไปนำหลังทุกคน ไป เดี๋ยวติดตามนะครับ ส้มและไปรอลุ้นนำเดียวว่ามันสิได้หรือบ่นะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้ซุมข้อยกำลังย่างไปหาจิกะปอมอยู่ทุกคนเอ้ย หาของแถวเคอบอนนี่ละทุกคนเอ้ย นี่ ตามห้วยแล้วทุกคนเอ้ย เห็นไรละ
นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องนี่ กะปอมคอแดงเลย
ใหญ่อีหลีเนาะ ครบมือ ครบมือเด้อ
มันคือจะกับมือเนาะ แบบนี้ จับ ตกใจกินนี่นะพี่น้อง ฮ้องเลย มันจะกับมือ ได้ตัวหนึ่งแล้ว กะปอมคอแดงพี่น้อง ไป ตัวใหม่ เอาตัวใหม่ แม่ทิวเป็นทิวด้วยนะช็อต นี่ ดึงติ้วเลยพี่น้อง กะปอม ได้สองโตแล้วเด้ เฮาหาเลาะแถวนี้พี่น้อง แถวแคมห้วยนี่ หลาย
ย่างหาแถวนี้ แถวพะลานหินเด้อทุกคนเอ้ย กะปอมป่ามันหลาย เห็นอีกแล้วบ่ เห็นอีกแล้วบ่ โอ้ มื้อนี้หมานเด้ทุกคนเอ้ย โอ้ อยู่ปลายเมฆพุ้นเลย
ทิวด้วยจ้ะ ว่าทิวเป็น ทิวด้วย ทิวด้วย ลบ ลบ ลบลงขึ้นนี่แล้ว รีบไปเร็ว ไป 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 เร็ว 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 เห็นปะ เห็นปะ กะปอมเพื่อเฮาทำละ เห็นปะ ไม่ใช่ละ
ได้กินนี่ทุกคนเลย รีบมาทำแล้วเลย ไปหาตัวใหม่อีกก่อน ต้นจืดแล้วก็แล่นเฮาทำเลยมันละก็
นี่ ได้แล้ว อ่ะ จับ
<laughs> โอ้ เอาปากนี่ เอาปากกระป๋องนะ
ยก มันจะกัดเจ้า
ถอนเอาไหม
เอาปลากระป๋องนี่ ได้สามโตแล้วเนาะ โตนั้นมีได้พี่น้อง เฮาทำ <laughs> รีบเฮาทำ หาบ่เห็นเลย ไปต่ออีกมัน ไปหาทางนะ ตามแคมพุ้น เทียว นี่ ได้อีกแล้ว กระป๋อมตัวใหญ่ จะมากับมือพี่น้องเอ้ย เอามา คล้องเฮา คล้องเฮา ไป นี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ โมงบ่ทำเฮ็ดเทิน มีลูดเลย ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้ห้าโตเนาะ หาก็ได้ห้าโต ก็จะพอก้อยแล้ว เอาอีกประมาณ 10 โตพี่น้องเอ้ย ไปต่ออีก นี่ นี่ นี่
เห็นแล้วบ่ เอาขึ้นหอนไม้เนาะ ขึ้นหอนไม้ ขึ้นหอนไม้
บ้า เด็ด <laughs> ถืออันนี้มัน แล้วของห่างแอวมันอันนี้นะ
มันจะครบเลยได้
โอ้ มันจะครบเด้อ ของถืกหูมัน ถืกแอวมัน ถือแอวมันตัวนี้นะพี่น้อง กระป๋อมคอแดงแป๊บๆ สิ ได้หลายเติบละ เห็นหูมัน มันก็ลมมาได้นี่ นี่
โอ้ ตัวนี้ใหญ่อีหลีเนาะ
ตัวนี้ใหญ่อีหลี ดอกแข้งมันนำ
ดำเป่งๆ อยู่
อุ้ย
ปลาอากระป๋อง
มันล็อกแข้งมันนำกินนี่ ตัวนี้ใหญ่ ดำคลึกเลย ได้หลายเลยได้พี่น้องเอ้ย ได้หลายโตเติบละ แต่จะพอก้อยละ นี่ ได้ปะ ได้ปะ นี่ มาน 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 ได้อีกแล้ว เอ้ย อ่ะ เอาจ้าบัดนี้
ไปมาครบมือ ไปง่ายเนอะ นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาของกระป๋อมก็ได้หลายเติบไปเลยทุกคนเลย เดี๋ยวสิมาเยี่ยมก็มันสิได้หลายส่ำเด้อ หลายบ่ซะซะ
ได้หลาย 10 ปลายโต
10 ปลายโตขึ้นนะ
เออ นี่
ป้าโต นี่ พอก้อยแล้วบ่ส่ำนี้นะ
พอแล้ว
สาวๆ เพิ่น
จะอิ่มละส่ำนี้กะ
สาวๆ เพิ่นเอาได้หลายละ
คนบ่หาแล้ว
หมดบ่หาแล้วบ่
หาแต่มาแล้วนี่ มันเป็นแร่ดาน แล้วก็เป็นแบบนี้ มันมีพี่น้อง แต่ป่าจะอาจจะไม่มี
เลาะมือบ่มันนี่ ถือว่าพอก้อยแล้วทุกคนเลย ได้หลายเติบละ ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂອງກະປອມກໍຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເຮີທຸກຄົນຢ້ຽມເບິ່ງລຽບຮ້ອຍເນາະ. ດຽວເມືອລຸ້ນນຳດຽວຕາບອນອີກນະທຸກຄົນ ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳເລີນະທຸກຄົນ. ດຽວຂ້ອຍກັບສາວສາກໍຊິໄດ້ເລາະເມືອລະ ເລາະເມືອຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ແລ້ວກໍຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນ. ດຽວເມືອລໍລຸ້ນນຳດຽວວ່າທາງທີມງານຊາຍໄປລັດແລງມັນຊິໝານບໍ່ມື້ນີ້ນະ ວ່າມັນຊິໄດ້ບໍ່ນັ້ນທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວຊິພາດຽວຍ່າງເມືອກ່ອນມື້ນີ້. ຍ່າງມາຮອດບ່ອນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ທີມງານຊາຍນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນເພິ່ນຈັກຄົນຢູ່. ເຂົາໄປຫາລັດແລງຍັງມີມາຢູ່ນະ. ບໍ່ທຳເພິ່ນໄປຫາເສື້ອໝອງກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາຢູ່ທຸກຄົນ. ຊິໄດ້ປາ ດຽວຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກ່ອນມື້ນີ້ ຄ່ຳລະ. ນີ້ ມື້ນີ້ຂອງກິນເຮົານະ ປີ້ງປາກະຍັງຢູ່. ທຸກຄົນ ສາວສອນມາຮອດບ່ອນແລ້ວກະຊິໄດ້ເຊີະເຂົ້າໜຶ້ງທຸກຄົນເອີຍ. ລົງມາເຊີະຕາໂຫ້ຍພີ້ລະ ເພາະວ່າມັນມີກະຊາ ມີຄຸຕັ້ງນ້ຳຂຶ້ນໄປນະທຸກຄົນເອີຍ. ສ່ວນສາວສາເພິ່ນນະຈະໄປເຊີະເບັດທຸກຄົນ. ສາວສອນເລີຍໜຶ້ງເຂົ້າຖ້ານະ ເຊີະເຂົ້າໜຶ້ງຖ້າເພິ່ນຢູ່ບ່ອນ. ທາງອັນບ່າວວາດກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມານະ. ຫາກ່ອນບັດນີ້.
ໂອ້ຍ
ທາງສາວສາເພິ່ນກະເຮັດເພິ່ນນະ
ຫອຍເຂດ
ຫອຍເຂດ ເພິ່ນຈະໄປເຊີເບັດນະທຸກຄົນນະ. ຫອຍໄດ້ຫຼາຍລະ ຫອຍແຕ່ພີ້ສະບາຍໄປກໍສຽບເຊີສຽບເຊີເນາະ.
ເຂດລະຍອງ ມາຈາກລະຍອງ.
ເພິ່ນໄປຜູ້ດຽວເດ້ທຸກຄົນນະ. ຄອຍເຜົາໜຶ້ງຖ້າຢູ່ບ່ອນ
ຕາເວັນກໍຄ່ຳແລ້ວ
ເພາະວ່າມັນຄ່ຳລະ. ນີ້ຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ໜຶ້ງເຂົ້າໄປແລ້ວ ສອນກໍລົງໄປອາບນ້ຳໄປເລີຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ອາບນ້ຳດຶກທຸກຄົນເອີຍ ໜາວເດ້ ແມ່ນໄງ ແລ້ວກໍອາບນ້ຳດຶກນີ້ເຫັນປີງໂຕໃຫຍ່ເມື່ອຄືນນີ້ນະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ສອນເລີຍອາບແຕ່ຫົວແລງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ເມື່ອຄືນນີ້ຈົນກິນເຂົ້າໄປແລ້ວຍັງລົງໄປອາບທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ຕອນນີ້ນະອາບນ້ຳແລ້ວ ປ່ຽນເຄື່ອງແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຖ້າແຕ່ເຂົ້າສຸກແລ້ວກະໃສ່ເຂົ້ານະ ເພາະເຂົ້າກະຄ້າງແລ້ວກໍລົງໄປອາບນ້ຳ ຍັງມີອາຍຂຶ້ນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າໜຶ້ງຫຼາຍນະ ທາງເຂົາບ່າວວາດກັບບ່າວສອນກໍຍັງມີມາຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍກໍພາດຽວເຜົາໝໍ້ໜຶ້ງຖ້າ ສາກໍໄປເຊີເບັດແລ້ວ ສຽບອັນເຍີແລ້ວກໍໄປເຊີເລີຍ ເປັນຫຍັງກະ ຖ້າເຂົ້າສຸກກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ຍັງເທົ່າເຂົ້ານະ.
ມັນມືດແລ້ວ.
ສອນມາລະມານເພີສອນ.
ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນເລີຍຂ້ອຍ.
ຢູ່ໄດ້ເພິ່ນເລີຍບໍ່? ມີໝານ
ໄດ້ຍິງໄກ່ຕົວໜຶ່ງ.
ໄດ້ບໍ່?
ໄປຫາມີເຫັນ ມື້ເຊົ້າໄປຫາ. ມືດລະ.
ດຽວມື້ອື່ນເຊົ້າໄປລຸ້ນນຳດຽວອີກເນາະ.
ມື້ເຊົ້າພາດຽວໄປຫາໄກ່.
ພາດຽວໄປຫາ. ຍັງບໍ່ວາດຍັງມີມາທຸກຄົນເລີຍ ຖ້າລຸ້ນນຳບໍ່ວາດ. ມືດແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍເຂົ້າກໍຍັງມີສຸກຢູ່ທຸກຄົນ.
ໄປຫາ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຂົ້າສາວສອນກໍອາຍຂຶ້ນແຮງໄດ໋. ໂອ້ຍ ຈະສຸກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຈັກໜ້ອຍສາວສອນກໍຊິໄດ້ຊ່ອຍເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ ທາງບ່າວວາດເພິ່ນກໍມາລະ ໝານບໍ່?
ພໍໝູບໍ່ໄດ້ຍິງ ເບິ່ງ ເບິ່ງມັນກໍພໍເບິ່ງ.
ໂອ້ ພໍໝູ ພໍໝູບໍ່ໄດ້ຍິງ.
ຄົນລະພະທອງມີຍິງເລີຍ. ໄອ້ຈອບເຮົາກໍເຄີຈະດອກລົມມາ.
ເອົາອັນນີ້ຜູເນາະ ຜູແລ້ວກໍຫໍ່ເລີຍ. ເອົາອັນນີ້ຫໍ່ ໂອ້ໂຫ ລົ້ມແລ້ວເນາະ. ໂອ້ໂຫ. ເຂົ້າກໍໜຶ້ງຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ ໜຶ້ງຫຼາຍມີແນວກິນກັບ.
ເຂົ້າປ້ອມກັບປະ.
ສີ ສີ ກິນກັບກ້ອຍກະປອມໂລດ.
ເອີ.
ມື້ນີ້ໜຶ້ງເຂົ້າຫຼາຍແຮງຢູ່ນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຫຼາຍນີ້. ໃສ່ແລ້ວກໍຫໍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ເອົາອັນນີ້ຫໍ່. ເສື້ອຕິບນຳບໍ່? ເສື້ອຕິບໜ້ອຍເດ້.
ເສື້ອຕິບໜ້ອຍນຳ.
ເຮົາຈີ່ກໍຈີ່ກິນ ເຮົາຈະກິນກໍຈີ່ກໍຈີ່. ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ແຕ່ລະແຊບ. ອັນນີ້ຫໍ່ໄວ້ ຫໍ່ສະໂຫດໄວ້. ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ຊ່ວຍເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກະເຂົາບໍ່ສອນກໍມາແລ້ວ ແຕ່ເສີເບັດນັ້ນທຸກຄົນເອີຍ ເພິ່ນໄດ້ກະຖາງມາສອງໂຕທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ເພິ່ນນະກັບບ່າວທຳ ແລ້ວກະສາວສາພາດຽວໄປຫາໄກ່ປ່າທີ່ອັນບ່າວສອນຍິງຖືກເຈັບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າບ່າວສອນຍິງມັນຄ້ຳມັນແລ້ວມັນຫາບໍ່ເຫັນ ແລ້ວກະພາດຽວມາແຕ່ເສີເບັດ ແລ້ວກະພາດຽວໄປຫາຕໍ່ອີກທຸກຄົນເອີຍ ໄກ່ປ່ານະ ບາງທີມັນອາດຈະຕາຍກໍມີນະທຸກຄົນ. ດຽວຖ້າລໍລຸ້ນນຳດຽວເນາະວ່າໄກ່ປ່າທີ່ເຂົາໄປຫາມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ນະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າເຂົາໄປສາມຄົນນະ ຂ້ອຍກັບບ່າວວາດນະຢູ່ບ່ອນຖ້າເຂົາ. ນີ້ ຕອນນີ້ທີມງານກໍມາຄົບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໄປຫາໄກ່ກໍວິໄດ້ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ກິນກະປອມນີ້ຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ນັ້ນນີ້ ສາວສາເພິ່ນເອົາມາຕື່ມອີກ ແມ່ມັນສອງໂຕນັ້ນນີ້ ແມ່ກະປອມທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າມັນໂຕໃຫຍ່ກວ່າກະປອມອີກແນ່.
ກາຍນີ້ມີໂຕນ້ອຍໆ ກໍເຮີ້ນເປັນລູກໄປທຸກຄົນເອີຍ ຊິໄດ້ຈີ່ກ່ອນມານີ້.
ສຽບຕະກີ້ຊາຍແຫຼະອັນນັ້ນ.
ຈີ່ຊິໄດ້ກ້ອຍທຸກຄົນ.
ສຽບກີ້ຊາຍນີ້ ຫັກລົງຈົນຈະຈຳ
ກະປອມກັນທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ສາວໆເພິ່ນເອົາມາມື້ຄ່ຳນີ້ ມັນໄປເຊີເບັດແລ້ວກໍໄດ້ມາທຸກຄົນເອີຍ. ມັນເປັນກະຖາງບໍ່?
ເຫັນເຕັມຕານີ້
ກະຖາງ
ເຫັນແຕ່ຕອນມັນໄປ
ມື້ນັ້ນທີ່ສອນໄດ້ໄຂ່ມັນນີ້ທຸກຄົນນະນີ້. ອັນນີ້ຈະເປັນແມ່ມັນແຫຼະ ອັນນີ້ນະ.
ມັນເຫັນວ່າມັນຈະຄ້ຳມາແລ້ວ ມັນຄ້ຳມາແລ້ວ.
ຊິໄດ້ກ້ອຍກິນແຫຼະອັນນີ້ທຸກຄົນ. ຂອງກິນແລງມື້ນີ້ກະມີປະມານນີ້ແຫຼະ. ມາຈີ່ກະຖາງກ່ອນທຸກຄົນ ຈີ່ກະຖາງກັບກະປອມມັນ.
ແຫ້ງຄັກແລ້ວເພິ່ນ.
ຊິໄດ້ເຮັດກ້ອຍກິນເດ້.
ເຄີຍເຫັນເດ້ ຕົວໃຫຍ່ ບໍ່ທົງເອົາມາແຕ່
ບໍ່ສອນ ເຄີຍເຫັນບໍ່ກະໂທຍນະ ບໍ່ສອນ?
ບໍ່ສອນ
ກະໂທຍ
ກະໂທຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເລີຍກະໂທຍ.
ອັນບໍ່ ໃນພານສະໝຸນໄພເອົາມານະ ຕົວໃຫຍ່ຊ່ຳບໍ່ ຕົວເຮົາໄດ້ເລີຍ.
ເຊີ
ມີຊ່ຳເນາະ
ຊ່ຳເລີຍ
ຕົວເຮົາເຫັນນະເນາະ
ມີຊ່ຳ
ຕົວເຮົາເຫັນນະໃຫຍ່
ມັນໃຫຍ່ ໝົດແມ່ກະຖາງ ໝົດເຖິກ
ໃຫຍ່ແທ້ບໍ່?
ຊ່ຳແລ່ນໄປເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ
ຊ່ຳແລ່ນ
ຕົວນ້ຳນັ້ນເດ້
ເສຍດາຍໄປໄດ້ເນາະ.
ໃຫຍ່ປານນັ້ນບໍ່?
ໃຫຍ່ວ່າເຈົ້າເຫັນ
ກິນ ມື້ນີ້ກິນກ້ອຍກະຖາງພີ່ນ້ອງ ສອງໂຕ ກະຖາງສອງໂຕກໍພໍກິນແລ້ວນະ ກະຖາງນະ ໂຕໃຫຍ່ໝົດ
ທັງບໍລິວານມັນນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ໂຕນ້ອຍມັນນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ນະລູກກະຖາງ
ມັນເທົ່າໃດ ໂຕນີ້ມັນແຫ້ງ ກະຖາງຍັງມີມັນເລີຍ.
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອໄດ້ກ້ອຍກະຖາງອັນໃດ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍກິນໄດ້ກະປອມນະ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈີ່ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຈີ່ເຊາະເກັດໄປເລີຍມັນອອກທຸກຄົນ ຊິໄດ້ເອົາໄປລ້າງໃສ່ຂີ້ ແລ້ວກໍພັກ ພັກ ພັກ ໂຄ່ ແລ້ວກໍເອົາມາກ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ ຊິໄດ້ໂຄ່ເອົາໄດ້ ມັນຍັງສຸກໄວທັນໃຈທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນດຶກມັນດື່ນແລ້ວນະ. ແຕ່ບາງຄົນກໍປີ້ງສຳລາ ບາງຄົນກໍພັກໂຄ່ ແລ້ວກໍກ້ອຍ.
ເຮັດແມ່ວາດ
ເອົາໄໝ ເອົາໃບຈ້ວະ ໃສ່ຂີ້ມັນຫອມລະ.
ເຮັດແມ່
ຈີ່ນີ້ມັນຄືຊິຫອມໆຢູ່.
ມື້ນີ້ສີມືບໍ່ສອນອີກແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ຕະຫຼອດໄດ້
ກ້ອຍກະຖາງ
ຄົນດຸ ບໍ່ສອນຄົນດຸ ຈື່ແມ່ນເດີ ໄດ້ເພິ່ນໄດ້ກິນໝູປ່າກໍຢ່າ ຢູ່ແຕ່ໄກກໍໄປນຳໂລດ.
ເອີ <laughs> ໄດ້ໝູປ່າກໍໄປນຳໂລດເນາະ. ຢູ່ໃສກໍຢ່ານະ ກໍຈະມາຄົວເນາະ.
ປີ້ງນີ້ນະເວີຍ ແຕ່ລະຫອມ.
ເກືອບໄດ້ມື້ນີ້ກະ ທັນວາດເພິ່ນ ໄປບໍ່ທັນມັນ ມັນໄປໄວໂພດ.
ຄັນເປັນແຫນະ ເຮົາພັກ ພັກແລ້ວເຮົາໂຄ່ ກໍເອົາມາກ້ອຍນະ ມັນເຍອະຂຶ້ນໆເລີຍເນາະ. ຂາວ
ໆ ມີແຕ່ຄັ້ນສົ້ມເລີຍບໍ່?
ຄັ້ນລະ ສຸກກໍບີບມະນາວໃສ່.
ຫາຍໄປຄຳນີ້.
ຫື?
ມັນໄຕ
ມື້ນີ້ກິນອາຫານແບບແຊບໆກ່ອນ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດໄດ້ກິນກ້ອຍກະປອມກັບກະຖາງນີ້ໄດ໋.
ເຈົ້າໄດ້.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເນຍ ດຽວກິນຄັບ.
ຂ້ອຍນີ້ກິນຕະຫຼອດ ຂ້ອຍນີ້ ຄົນຫາກິນໝານເດ້.
ເພີຫານີ້ຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ.
ທອດກະປອມກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ ທອດກະປອມ.
ຕັກກະທັງເລີຍ.
ກະທັງສອງໂຕ ແມ່ນໄດ້ໂຕໃຫຍ່ແທ້ເນາະ.
ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ນັ້ນນະ ໂຕດຽວນັ້ນນະ ອີ່ມໝົດເຮົານະ.
ອີ່ມໝົດທີມ.
ປາໂຕໃຫຍ່ປານນັ້ນອີ່ຫຼີເນາະ.
ກ້ອຍແລ່ນຂອງປີແລ້ວນີ້.
ຜັກນ້ຳມັນມຸນໆ ທຸກຄົນເລີຍ. ກໍເອົາໄປໂຄ່ ໂຄ່ໃຫ້ມັນສຸກ ກໍເອົາມາລາບນະ ເອົາມາກ້ອຍນະ.
ເອົາໄວ້ເອົາ
ບໍ່
ມີຮັກບໍ່?
ບໍ່ມີຮັກ.
ມັນມຸນຄັກໆ ບໍ່ຊັ້ນ. ໂຕໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ໝຸນລະ ໝຸນລະ.
ໝຸນລະບໍ່? ພໍລະ ຊິໄດ້ເອົາໄປໂຄ່ກ່ອນບາດນີ້.
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບເນາະ ບໍ່ຊອນ.
ຫຼາຍດອກ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ
ຟັກ ນີ້ ຟັກແລ້ວໄປແຮງໄຂ່ຂຶ້ນເນາະ.
ໂອ້ ຈະຄືມາຊ່ອຍເສື້ອບາດນີ້ເນາະ.
ລຶກອີ່ຫຼີ.
ລາບນີ້ຄັກເລີຍ ລາບນີ້.
ລາບກໍເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ລອງມາດູຊັ້ນ.
ລາບກໍເປັນ. ຖ້າມັນຄວາມຢ່າຕິຂ້ອຍເດີ ເພາະວ່າເຄ້ກມັນຢູ່ໄກອີ່ຫຼີ. ວັນນີ້ມາປຸງກ່ອນ ຕຳແລ້ວບໍ່ອັນນະ?
ເອີ ບັກເຫັດເດ້.
ເຄັມໄດ໋.
ໄປສອນເຫງົານອນຢູ່ຈ້າ.
ເບິ່ງໂໝດເດ
ເກີດກັບໂມງ.
ອັນແມ່ຊ່ວຍປະກາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຼັບແລ້ວ.
ໂນ່ນີ້ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ໃສ່ດອກ.
ຕັງໂນ່ກໍເຫງົານອນໄດ້ແມ່.
ເກືອໜັກກໍໄປໜ່ວຍ.
ໄດ້ ຄ່ອຍຈະມັນ
1 ບ່າຍ 2 ພຸ້ນລະ.
ປາ ນີ້ທຸກຄົນ ພົດລະ ພົດແຫ້ງ ດຽວຄືຊິສຸກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາຍັງຊິໄດ້ປົງໄປກິນນະ. ປົງໄປປຸງເຄື່ອງທຸກຄົນ.
ໂຄມັນແຫ້ງ
ໂຄມັນແຫ້ງໆກ່ອນນະ.
ປະມານບ່າຍ 2 ໂມງ.
ມາ ລະດັບທີ່ຊ້ອນແລ້ວຍັງຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ດຽວແມ່ຈັດການ. ເອີ
ຕິດຕາບໍ່ຢ້ານ.
ເອົາໄປປຸງເຄື່ອງມັນນີ້.
ຕິດຕອນຢ້ານຮ້ອນ.
ມິດເຮົາເດ້.
ຊອຍເປັນຢູ່ບໍ່? ຊິໃສ່ໄປເຄີຍຊອຍຜັກແລ້ວ ເບິ່ງຄັກແລ້ວວ່າໄດ້.
ມືແຂງມາແລ້ວ.
ມືແຂງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນມືແຂງໄດ້ ມືສັ່ນຢາກເຂົ້າ <laughs> ນັ້ນນະ.
ຕອນໃຫຍ່ໂລດ ຍັງນາຄັກ.
ມະນາວ ໃສ່ມະນາວນຳບໍ່?
ໃສ່ມະນາວ ມະນາວ.
ໂອ້ ຟັງສຽງມີດນີ້ກລຸບກລຸບໂລດ.
ອັນນີ້ຍັງຢູ່ນີ້ ຕັດອອກ.
ກລຸບກລຸບໂລດເນາະ.
ໄປປຸງເຄື່ອງມາບັດນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ມາປຸງເຄື່ອງນີ້ບັດນີ້.
ເຜັດໆໂລດໄດ໋ ຂ້ອຍປຸງແລ້ວຕ້ອງເຜັດ.
ເຜັດໆເລີຍບໍ່?
ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືປາແດກ ປາແດກນີ້ຂາດບໍ່ໄດ້ນະ.
ເຮີ້ຍ ຊິມເບິ່ງແລ້ວບໍ່?
ຫຶ ພໍດີແລ້ວນະ.
ເຫັນເຈົ້າເຫງົານອນ ຢ່າເຊື່ອເກືອຫຼາຍໂພດ.
ພໍດີ ມັນແຫ້ງນະ. ນາວຂາດບໍ່ໄດ້.
ມັນຈະໄດ້ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ນີ້
ຢ່າເຊື່ອເລີຍ
ຈວດເລີຍ. ນີ້
ຖິ້ມທັງເປີມັນເລີຍບໍ່?
ໂອ້ ນີ້ແຫຼະຄັບ.
<laughs> ໂປເຮົາແມ່ທີ່ບໍ່ ພຶກລົງໄປ ເຂົ້າໃໝ່.
ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືເຂົ້າໂຄ. ບໍ່ແມ່ນຊຸບຜັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ກ້ອຍກະທາງລ້ວນໆເລີຍນີ້.
ຫອມອັນນີ້ ຫອມອັນນີ້ນະ ເຕະດັງ.
ນີ້ປານິນ ເຫັນແລ້ວຊອດ.
ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ.
ຮັບໂລພຸ້ນແຫຼະນີ້ ເຮັດກ້ອຍ.
ອື້ຫື ຕັກໝົດນີ້ບໍ່? ໝົດເດ້ເນາະ.
ເຫຼືອຄ່າ
ກິນໃຫ້ໝົດເດີ ວັດເດີ ຂ້ອຍຫາມາເຮີແລ້ວເດີ ກ້ອຍໄກ່ນີ້ເດີ.
ກ້ອຍກະທາງຢ່າງດີເນາະ. ປາດໂທ້ ໄດ້ຖ້ວຍນ້ອຍໜຶ່ງປະໂລດ.
ເຮັດເປັນກະດູກຄາຄໍບໍ່?
ເອົາມາກັດ
ມາ ມາທຸກຄົນ.
ຈ້ຳ
ຄຳໃຫຍ່ແລ້ວ.
ເອີ ນັ້ນລະ.
ເອົາກະຖາງກໍໄດ້ບໍ່?
ແຊບໄດ້ມື້ນີ້.
ໄດ້ ຍັງເຕັກລະມານ.
ມີກ້ອຍກະຖາງແດ່ກັບຕົ້ມອຽນເຮົາມື້ເວັນນີ້ ມື້ສວຍນີ້.
ກິນນີ້ໝົດເນາະ.
ຕົ້ມປາດຸກ ມື້ສວຍກິນບໍ່ເບິດ ເອົາມາຕໍ່ປະມານບ່າຍໂມງເລີຍນີ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ເອັດເລີນີ້.
ບ່າຍໂມງ.
ອັນນີ້ມີບັນຫາເດີ ອັນນີ້ເດີ.
ເທາະຊະນີ້ເລີຍບໍ່?
ໂຢ ນີ້ເຊື່ອຈານແນ່.
ນີ້ບໍ່ຮອດ ໝານໄປ
ມາ ທຸກຄົນນີ້.
ມັນລົ້ມມື.
ເອົາມືແລກແລ້ວຢ່າເລີຍເນາະ.
ກ້ອຍກະປອມ ກ້ອຍກະຖາງ ຕົ້ມປາ.
ເປັນມັນລົມແຮງພຸ້ນເນາະ.
ມັນມີຫັນ ໄກ່ມີຫັນ.
ຕາໄກ່ມັນເນາະ.
ຜັກມັນມີຫັນຈ້ະ. ເອີ ຫັນ ຫັນແຕ່ເນາະ ບໍ່ທຳ ແຕ່ຕາມໄປເຊື່ອມອງນະ ຫັນ ພໍແລ່ນໄປ.
ຕອນຫັນລາວກໍເຫັນເຈົ້າໄປນະ.
ແຊບ ແຊບ.
ແຕ່ວ່າມັນມີເຫົ່າ ມີເຫົ່າ ຈະຊວດ ຈະຊວດຢູ່.
มาทุกคน กินข้าวแลงมื้อนี้
ก้อย แม่นเว้า
ก้อยกะปอม ก้อยกะปอม ก้อยกะถางทุกคนนั่น
เป็นหยัง
คันหนหลายช่ำนั้นน่ะ มีไก่ใช่ไหม
ครับ
มันปุ้มนะคนนะ
ผักละ
ลืมก็เขาหลกออกเป็นบาทเป็นบาท
เฮ้ย คันเฮาได้กะถางตัวนั้นเถอะ
หากินครั้งแรกเลย
พยายามแบบมันเจ็บเนาะ พยายามมันแบบมันเจ็บ มันลีลอนะ
เจ็บไกลนะ ตายไกลนะ
ตายหน้า
เขายังปืนใช่ มันเจ็บ
ไม่ตีแล้ว เขายิงก้อนนี่ก็หมุน
แบบแห้ง ลึกเลย หมุน เข้าว่ะ
หมุนคักดิ โห มันไม่มีเลย
ดีแต่อาบน้ำแต่เว้น
แม่น ตัวเลือกถือโหมันจึงตายนะเฮ้ย
คือว่าตัวอันเสือสาอุ้มนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อทุกคน
แข้งหัก แข้งกุด
นี่ทุกคน ตอนนี้ซุมข้อยก็พาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอิ่มได้ ก็สิได้พาเดี๋ยวพักผ่อนทุกคนเอ้ย นอนพักนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแฮงแล้วทุกคนเอ้ย ถือว่าคลิปนี้ก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซิละ เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่เด้อทุกคน สบายดี สบายดีทุกคน บ๊ายบาย นอนก่อนเด้อทุกคน คลิปหน้าพ้อเดี๋ยวเด้อ